ฮะ <laughs>
ไม่ใช่
เฟิร์นได้เพื่อนใหม่แล้ว
อืม
แพนด้า
น้องแพนด้า
น้องแพนด้าเหรอ ดูตามันดิ
อืม ตาวัวหรือตาหมีแพนด้าเนี่ย
ไออะไรวะออกัสหรือว่าอะไรวะพี่โอพี่สนบอกอยู่เมื่อกี้พ่อมันนะ
น้องออกัส
ออกัส เดี๋ยวโตมามันจะเป็นสีดำไหมเนี่ย
เหรอ
อืม
น่ารักมากเลย ไอตัวขาวชื่ออะไร
ไอ อะไรวะ พันเนื้อ
พ่อพ่ออะไรพ่อมันชาโลเล่เหรอ
เออชาโลเล่ ตัวนู้นชาโลเล่
นี่น่ารักแต่อันนี้แหละกี่เดือนแล้วเนี่ย
อืม
มอง น่ารักจังเลยลูกพ่อก็
<laughs>
หนี
บอกให้เกาไง
เกาคอมันไว้
มาอีกตัวแล้ว
แม่มันห่วงเปล่า
มาอีกตัว
<laughs> ดูขุมตาขอบตามันเขียวนั่นน่ะ พี่สดบอกว่าเดี๋ยวมันโตกว่านี้มันจะเป็นสีดำเฟิร์น
เหรอ
อืม
เห็บว่ะ
น่ารัก
ฮะ
เห็บ
มาก
อ่า
เนี่ย กล้าดึงออกกลัวมันเจ็บ
อืม
เกาตรงข้างหลังมันเนี่ย
กินหมดเลย <laughs> ติดอะไรให้กินหมดเลย
มีอะไรก็กิน กินวัวเออกินกินหญ้ากินฟาง
อืมขี้เกียจ อืมมันขี้เกียจไปหาญาติแล้วขี้เกียจไปหาเองแล้ว โอ้โหสวยว่ะ
น่ารักเนาะ
วัวพันธุ์
น่ารักอ่ะ น่ารักจนอ่ะ
กัด
ฮะ
กัด
ชื่ออะไรนะ
ก็พ่อพันมัน
ไปแล้ว
กัดบน
อ่า
แฟนกั๊ก
นี้ไง กัด
สมเทียมได้ไหมฝุ่น สมเทียม
เหรอ
อืม
เอ้าไปกินหญ้าไอไปจะกินนมเหรอ นี่เหรอแม่มันอ่ะ
แม่มัน
ตัวนู้นไง
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
แดงอยู่
อ๋อ น่ารัก
เฮ้ย ไปแย่งเขา
ตัวเมียตัว
ไอ้ซนเหลือกี่ตัว
สามตัวตัวเล็ก
อืม
ตัวหนึ่งในคอก
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวเมีย
อ้าวตัวเมียทำไมมันมีไอ้นั่นน่ะเหมือนหำมันน่ะ
ก็ดีมัน
เอ้า
นี่
อ้าวตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย
เอาตัวตัวผู้
แม่คิดว่าตัวผู้
นั่นคือวัน
ตัวผู้ทำไมนมใหญ่แท้ไหมว่า
ลูกมัน
สะดือมัน อ๋อ
โอเค
เจ้าคุณยังไม่กลับเลยพ่อ
ยังไม่เห็นเลย